What the fuck? วันนี้อยู่กับ Herooo Za X 2 อยู่กับ map ในอยู่กับใน map ที่น้องสร้าง <coughs> ขึ้นมา <coughs> ไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้ อยู่กับได้เดี๋ยวทำไมมันเด็ดเองวะ What the fuck? เมื่อกี้มีเงาจริงด้วยวะอยู่ใน map ที่น้องสร้างขึ้นมาเองเป็นแบบแพน What the อ๋อนี่ไงควันอู้อยู่ใน map ที่น้องสร้างขึ้นเองมีชื่อว่า What the fuck Plants vs Zombie นะทุกคน ในนี้มีบอลหิมะ มีอะไรก็ไม่รู้โล่งๆหนึ่งอัน แล้วก็มีทอสโถสี่อันแล้วก็ดาบ ถ้าทำยังไงนะ เอ๊ะ มีชั้นสองเหรอ อันล็อกไว้
ล็อก
ปิดไว้ก็ได้ อ่ะ ไม่ทำไงวะ ให้ทำอะไรยังไง อ่ะอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรวะ วางแล้วก็ล่วงเลย ไม่รู้เลยแต่วางตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน
เอ้ยรอแป๊บนึงดิ
จึ๊บ มันคืออะไรวะ มองไม่เห็นอะ มันคืออะไรมองไม่เห็นอะ
มันคือพืช
พืชมันคือพืชอะไร
มันคือ เอ้ยอย่าไปตีดิ
อ๋อ เข้าใจแล้ว อ่ะ เสร็จแล้วไงต่อ เล่นแบบมองไม่เห็น
รอแป๊บนึง
อีกูกู อีไปกว่าเล่นแบบมองไม่เห็นนี่ปุ่มไหนกดแม่ง
อย่าเพิ่งกด
สิกดไปแล้ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
นี่อะไร RIP นี่อะไรปุ่ม ไม่มีเลย
บอกว่าอย่าเพิ่งกด
เข้าบ้านดีกว่าข้างหลังบ้านมีอะไรปะ ล็อกอีกเปรี้ยว โอเคโอเค อีอีบลู เฮ้บลู มองไม่เห็นน่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่เล่นทั้งที่มองไม่เห็นเนี่ยนะ ตัดภาพใส่พันมือซอมบี้แบบ epic 3 2 1เดี๋ยวแป๊บนึงดีไม่มีเสียงด้วย ตึ้ง ตัดภาพใส่ซอมบี้แบบ epic
พี่ออกเข้าใหม่ได้ไหมครับ
โอเคก็ได้ก็ได้เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันทุบเองมันทุบเองมันทุบเองแป๊บนึงนะมันทุบเองมันทุบเอง
เดินออกมาข้างนอกเดินออกมาข้างนอก
โอเคโอเคเรียบร้อยแล้ว ต้องทำอะไร
เห็นพืชยัง
แล้ว
ตรงนี้
กดปุ่มเลยเหรอ อ่ะ โอ๊ยเดี๋ยวแหลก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแหลกแป๊บนึงแป๊บนึงกูข้างนี่แป๊บแป๊บนึงแป๊บแป๊บนึงอ่ะมาครับแฮงนิ่ง เออ เบอร์ โอ้โหถ้าฉันเอาให้พวกแกดูมันก็คงติดลิขสิทธิ์แน่ละไม่จะได้ไม่ให้ดูหรอก จำได้ในหีบนี้นี่ นี่แล้วก็นี่ อีกละมันเป็นอะไรกับคำหยาบเนี่ยมันจะพูดทำไมโอเคถ้าฉันให้ฟังคงติดลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นไม่แน่นอน100%ใจหมดเลย มันมาอีกแล้ว วางให้หมดเลยแล้วกัน มาแล้ว ลิขสิทธิ์ 100% อีกละมันเป็นอะไรกับคำหยาบไว้ฮะนี่เอ้ยเดี๋ยวนี่ไงคำหยาบโอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วโอ้ มามามา
เฮ้ยอย่าลงทางนะ อย่ามาทำลูก
เขามี
กดปุ่มนี้ เพื่อ stop เกม
Help me ปุ่มไหนปุ่มไหน
ปุ่มเดิม
อ่ะ เดี๋ยวมากินพืชกราวกด stop เกมมันเป็นอะไรกับคำหยาบมากวะตุ้มแป้เลย
พี่อย่าไปอยู่หน้าพืชดิ
ยิงแม่ง
stop เกมซะ
ตายซะ
กด stop เกม
กดไปแล้ว กดอีกรอบก็ได้ และมา การที่โคตรปลอม
จบ Day 1
วู้
เดี๋ยวต่อไป
เป็นล็อกนะ <laughs> เป็นล็อกพ่อมึงลุกได้ หวัดดีบาบาบอย โอ้ ไอ้บาบาบอยมึงตีกูเฮ้ยไอ้บาบาบอยตีกู
ตรงนี้
ไอ้เดี๋ยวกูติดอะ ขุดได้เดี๋ยววางใหม่ได้มั้งไม่เป็นไรหรอก อ่ะ ไม่วาง เอาวางดิ ไปวางอะไรตรงนู้นวะ อ่ะนี่ไงนี่ไงมีทางแล้วมีทางแล้วอะไรอ่ะ อ๋อตัวเหล่านี้ด้วยโอเค What the fuck จะเอามาใส่ให้เธอจะเอามาทำไมเมื่อกูมองไม่เห็น เพื่อจะเอาปุ่มมาใส่ทำไม
ข้างหลังข้างหลัง ได้ของ
โอ้อะไรทอง ทองทำไม่ได้
กดแล้ว เลือกตัวมาซะแล้วแกจะได้
เอาแท้งดีกว่า
ไหนแทง
แท้งแท้งแท้งเออแท้งสำคัญแท้งสำคัญ
ดูยังไงเป็นแทงวะ
ก็ขนมปังมันเป็นแท้งปะ
ดูยังไงเป็นขนมปัง คือตัวนี้
คือขนมปัง
คือตัวนี้
ไหนเอามาดูดิ เอามางั้นกูสุ่มเอาก็ได้ กูเอาอันนี้แหละอันนี้แหละเออเท่ดีเท่ดี
ลงไปกดปุ่มข้างล่าง
สองตัว
ตังหมด
กูหยิบมาตัวเดียวเอง
ตังหมดแล้วไง
อ่ะตัวละ2 ตังค์เหรอ อ่ะงั้นเอาไป เดี๋ยวขอวางแป๊บ โว้ กินกูไหมเนี่ยถามจริง ย้ายที่ได้ไหมฮะเล่ โอ้ โอ้ เริ่มเกม
ยัง
อ่ะ แล้วไปฆ่าเพื่อนกูทำไม
ออกไปตาย
ก็ได้ก็ได้ I'm not somebody new
ในเกมเหรอ เกมเลยนะ
เออ
กด
มันก็บี อืม เดี๋ยวบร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 เดี๋ยวบร มาดิพวกซอมบี้ซอมบี้นี่ซอมบี้นี่อ้า มันกำลังจะฆ่ากูดูโบเบร เบอร์ ตู้ไปในพวกโซนบี้
Zombie West coming.
ตายแล้วมันเกิดใหม่เหรอ มาแล้วฮะ นี่นะนี่นะนี่ เบอร์ ตื้อดื้อดื้อดื้อ
Zombie West
จำหน้ามันไว้
Zombie West
ตายซะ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 
coming. กลับเข้าบ้านจะไปสู้กับมันทำไมวะ
เออ
โง่ปะเนี่ย ไปสู้กับมัน
โบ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 
บอกว่าอย่าไปสู้ รอจบคืนนี้ก่อน
ตึงนึนนึน What the fuck อัดอยู่ปะวะ
จบคืน
อัดอยู่ปะวะ
ที่สอง
เออว่ะ น่าจะอัดอยู่แหละเออน่าจะอัดอยู่แหละ
ก็อัดดู
น่าจะอัดอยู่น่าจะอัด น่าจะ
ตืดตืดตื นตึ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 น
เพลงอะไรวะนั่น เพลงตึ๊ดตึ๊ดตึง มาเบอร์มาเบอร์
I don't wanna be bad.
ครั้งนี้ไม่ใช่คำหยาบ แต่มันร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูดิ ร้องเพลงเล่นเกมโดยที่ไม่นึกเลยว่าตัวเองกำลังอัดคลิปอยู่ โคตรบ้า เออ เพิ่งพูดไปไม่ทันอะไรไอ้นี่มันก็ร้องเพลงแล้วร้องเพลงไม่รู้อู้ปัญญาอ่อนของเรา เย้ตังค์มี32ซื้อได้กี่ตัววะคำนวณแป๊บ ไม่รู้อะไม่รู้อะ
ได้ทุกตัว
ตัวละกี่อัน
ตัวละ12
เออ
ทุกตัว ทุกตัวหนึ่งอันก็12 บาท
งั้นนะครั้งนี้เอาไอตัวนี้ละกัน ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ เอ๊ะมาลืมตัวอะไรไป ตัวนี้ไงแอปได้มาแล้วเอามาฮารี่ไปจ่ายตังค์แล้ว
แป๊บนึง
อ่ะมึงเอาทองกูไปเลย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
อ่ะกูรู้สึกว่าเหมือนกูรู้สึกแปลกๆแฮะ
รอก่อน
เออ
ไอ้เดี๋ยวเอาไปดิ
กูเอาไปตรงไหนทำไมกูมีไอตัวนี้13อันเนี่ยส่วนตัวอื่นมีหนึ่ง What the fuck เออช่างแม่ง เป็นบั๊กของเกมที่ฮาเร่สร้าง
วางแค่ตัวเดียวเดี๋ยวมันมาครบแถวเอง
บั๊กจริงดิ มาทุกแถวจริงด้วย เสร็จแล้ว I wanna be your girl กดเริ่มเกมเลย
ตึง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 
โอ้ชิบหายกูลืมไปเลยว่าห้ามออกมา อื้อหือพ่นกันละนาวเลยจ้ะทีนี้
ซอมบี้ ซอมบี้ What's coming?
เฮ้ยเดี๋ยวบอสมันมาได้ไงนี่ไอ้ยิงบอสไปเลยนะเอออาโบมาโบมาอาโบมาโบมา
ตาย
โอเคโอเคกูเชื่อฟัง กูเชื่อฟัง เออ ไม่มีอะไรเลยใช้ได้ แค่นี้จริงๆนะ โอเค งั้นก็ได้ นี่แน่ วางมึงเลย มันมาครบแถวไงนี่แน่นี่แน่ สนุกดีแฮะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรลอยอยู่บนฟ้า เอ๊ะ เย้ เย้ชนะแล้ว
Zombie West coming.
จบคลิปแล้วฉันไม่จะไปตัด
เฮ้ยซอมบี้ West coming มาแล้ว
ซอมบี้เบสคอมมิ่งเห็นปะ เช็ดโต เช็ดโต
ตึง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 
อ้าวเชี่ยอะไรเนี่ย
ตึงตึงตึง
ไปกันกู
จบเกมเว้ยเดี๋ยวเคลียร์ map แป๊บ ไปออกออกออก
สำหรับวันนี้ก็มีเพียง
<laughs> มาครับบักอยู่ ขอดูคลิปก่อนได้ไหม
ไม่เว้ย กูจะตัดเลย
ขอดูก่อนแบบไม่ได้
เว้ยเชี่ย เว้ยเชี่ยผู้ฟัง ผู้ฟังของฉันมันหลุด ผู้ฟังของฉันมันหลุด วีวีโซโซ come on เดินเนียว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 